เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะวันนี้นะคะเราก็เจอกันในคลิปแบบ Random อีกแล้วแม่หมอจะมาขอเปิดพลังงานของทุกๆคนเลยนะคะใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ Random นี้นะคะเราจะมาดูกันซินะคะว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับคนคนนั้นนะคะที่คุณคิดถึงนึกถึงอยู่นะจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะอ่ะก่อนอื่นแม่หมอขอดูสถานการณ์นะคะความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณกันก่อนดีกว่าเนอะว่าเป็นแบบไหนประมาณไหนนะจ๊ะแม่หมอขอดูสถานะความสัมพันธ์ ของพวกคุณหน่อยค่ะอ่ะโอเคมา สำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เออเดี๋ยวแม่หมอขอวิเคราะห์นิดนึงนะคะ เออแม่หมอว่าคุณนะมีการสานสัมพันธ์กันแล้วนะ เออมีการสานสัมพันธ์มีการแบบว่า นัดเจอกันคุยกันแล้วอะไรแบบนี้นะคือต่างฝ่ายต่างแบบว่าอาจจะรู้สึกดีต่อกันทั้งคู่เลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะ แต่ว่าทีเนี้ยเออแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ความความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะมันมันมีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างอะเล็กๆอะที่ที่มันมาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะค่ะมันมันเป็นไปได้ไม่ไกลอะทั้งแปลกมากเลยนะทั้งที่ทั้งสองคนนะคะมีความ เอ่อมีความมีความรักมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะแต่ว่าเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีอุปสรรคอะเออมีอุปสรรคมีปัญหาทำให้เอ่อมีการมามาคิดว่าเราจะเอายังไงต่อจะเป็นจะแบบคิดไม่ออกอะเหมือนคิดไม่ออกว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของพวกเราอะค่ะมันจะเป็นไปในประมาณไหนอะไรยังไงนะเอ่อ แปลกมากเลย ความพวกพวกคุณมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันมีการคุยมีการสานสัมพันธ์ต่อกันแล้วนะคะนะ เอ่อ อาแม่หมอว่ามีคนที่ ที่พอพอมีปัญหาอะทีแรกอะเอามันมันเป็นในในในแบบนี้แล้วกันคือทีแรกอะเหมือนสานสัมพันธ์กันดีอยู่นี่แหละ แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าอาจจะมีมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอย่างเงี้ยค่ะมันต้องจบกันต้องห่างกันอะไรเงี้ยมีการเกิดการห่างกันในความสัมพันธ์ขึ้นแล้วทีเนี้ย เออไอปัญหาเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าเป็นเป็นจุดมืดมนอะเป็นจุดมืดมนเป็นจุดตันทางตันว่าเอ้ยต่อไปมันมันทำให้พวกคุณนะคะคิดว่ามันมันเป็นไปได้ยากมากๆเลย กับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ อ่ะแม่หมอจะขอพูดหลายๆกรณีแล้วกันอ่ะมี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 คนที่ มีคนที่เผลอใจแล้วกันนะเผลอใจ เจ้าชู้เผลอใจเจ้าชู้เผลอไปสานความสัมพันธ์กับคนอื่นเผลอไปสานความสัมพันธ์กับคนอื่นทั้งๆที่ทั้งๆที่คุณและเขานะคะยังคงมียังคงมีการสานสัมพันธ์ต่อกันแม่หมอว่าอันน่าจะเป็นฝั่งเขาละกันตีไปทางฝั่งเขาละกันนะคะเอ่อฝั่งเขาเนี่ยทางทางเขาเนี่ยอาจมีการเผลอไปสานสัมพันธ์กับคนกับกับคนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามีการตึงเครียดตึงเครียดมากขึ้นตัวคุณเองก็เจ็บปวดและมีความกังวลในความสัมพันธ์นี้มากไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปจะทำยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาอาจจะยังคงมีความเจ้าชู้ยังคงมีความรักอิสระอยู่นะเอ่อถึงแม้ยังรู้สึกดีต่อคุณยังสานสัมพันธ์กับคุณอยู่แต่อาจจะมีการไปนอกลู่นอกทางแล้วคุณอาจจะไปจับได้อะไรแบบนี้ก็ก็เป็นได้อะมีคนมีคนที่เป็นในกรณีนี้เช่นกันหรืออีกก็แล้วก็มีอีกกรณีนึงก็คือไม่ไม่ได้มีใครไปสานสัมพันธ์อะไรกับใครหรอกแต่ว่าเกิดเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคบางอย่างในความสัมพันธ์เกิดขึ้นทำทำให้พวกคุณและเขาเนี่ยนะคะมีการห่างกันห่างกันแล้วก็เป็นทางตันเหมือนกับว่าไม่มองไม่เห็นเลยเหมือนมืดแปดด้านเลยไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ที่ต่อไปคือเหมือนมองไม่เห็นอนาคตอะไรเงี้ยอาจจะห่างกันด้วยในเรื่องของระยะทางนะคะเอ่อห่างในเรื่องของการทะเลาะกันเออแล้วก็ในเรื่องอะไรต่างๆที่มันไม่ลงตัวในชีวิตอะที่ที่มันที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณไม่ราบรื่นอะไรแบบนี้ค่ะทำให้ต้องต้องเกิดการห่างต้องเกิดการแยกจากการทำให้เกิดทางตันในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็เป็นได้อะแม่หมอจะขอพูดเป็นสองกรณีแล้วกันประมาณนี้แต่แม่หมอว่าน่าจะโอนเอ็นมาทางทางหลังมากกว่าทางแบบที่สองมากกว่านะคะกรณีที่สองนะว่าว่า อาจจะไม่มีใครหรอกที่ไปสานสัมพันธ์เป็นนอกลู่นอกทางกับคนอื่นนะคะแต่ว่าอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างอ่ะที่มันเกิดขึ้นกับพวกคุณทำให้เกิดทางตันทางแยกในความสัมพันธ์อะไรก็ทำทำให้ห่างกันทำให้แบบเดาไม่ออกเลยไม่รู้เลยว่าว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้ต่อไป เอ่อหรืออ่ะเป็นเป็นอีกกรณีนี้ได้ก็เหมือนกันนะคะจะขอพูดหลายๆกรณีเลยเนาะเพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะหรืออีกกรณีนึง คือเขาคุยกับคุณนั่นแหละคุณน่ะมีความค่อนข้างจริงใจแล้วก็จริงจังต่อเขามาแต่ในขณะที่ตัวเขาเองอะคุณคุณเหมือนกับว่าคุณยังรู้สึกว่าเขาอะยังไม่จริงจังในความสัมพันธ์กับคุณมากพอนะคะยังคงรักอิสระยังคงเฮฮาเออเฮฮาปาร์ตี้ยังคงแบบว่าเอ่อไม่คุณคุณมีความรู้สึกว่าเขาว่าไม่จริงจังกับคุณมากพออะไรเงี้ยจนคุณนะรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลว่าตกลงเขาจะเอายังไงกับเราต่อไปในความสัมพันธ์ของเราแล้วเขาจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะประมาณนี้เนาะประมาณนี้จะขอพูดหลายๆกรณีนะคะ อ่ะแล้วมาบทสรุปเลย แล้วบทสรุปแล้วล่ะค่ะเรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะจะเป็นยังไงต่อไปคะ จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนบทสรุป จะไปทางไหนคะจะสมหวังหรือไม่สมหวังจะสมหวังหรือไม่สมหวังหรือเอ่อ happy ไม่ happy ยังไงต่อไปอ่ะเรามาดูกัน บทสรุปความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะก็ไม่อินไม่ซีเรียสนะจ๊ะถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงเนาะอย่าเพิ่งไปตัดสินนะคะว่าเป็น เอ่อเรื่องราวของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะมาเช็คพลังงานส่วนตัวนะจ๊ะ อ่ะบทสรุปความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อ่าให้คุณนะคะหันหน้าเข้าหากันคุยกันเอออะไรต่างๆเนี่ยที่ที่ทำให้ที่ทำให้เออไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจผิดในความสัมพันธ์อ่ะพอพอมาตรงเนี้ยพอมาดูบทสรุปนะคะแม่หมอมองว่าน่าจะตัดทิ้งในเรื่องของที่ว่าเออคุณนะคะกังวลเขาหรือว่าคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะมีการไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นหรือมีใครในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นแม่แม่หมอว่ากรณีเนี่ยอาจจะน้อยหรือหรืออาจจะตัดทิ้งไปได้เลยอาจจะไม่มีแต่ว่าอาจจะเป็นการกังวลนะคะหรือว่าเป็นการคิดมากไปเองนะคะสำหรับความสัมพันธ์เนาะเออว่าจะเอายังไงต่อไปอ่าแม่หมอว่าพวกคุณน่ะ ต้องมีการหันหน้าเข้าหากันต้องมีการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแล้วถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะเป็นไปได้ด้วยดีต่อไปนะคุณและเขานะคะค่อนข้างมีความเป็นคู่กันนะค่อนข้างมีความเป็นคู่กันค่อนข้างมีความใจตรงกันแม่หมอว่าบางทีอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่คิดมากไปเองนะคะหรือหรือเครียดไปเองกังวลไปเองอะไรเงี้ยสำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย เออต่างฝ่ายอาจจะแบบต่างเงียบต่างเงียบต่างไม่พูดไม่เคลียร์กันให้ชัดเจนอะไรเงี้ยจนจนมันบางทีมีจุดเล็กๆอะไรที่ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยกันแล้วตรงเนี้ยมันอาจจะกลายเป็นปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเหมือนห่างๆค่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้ห่างทางเอ่อทางกายหมายถึงว่าห่างกันทางระยะทางหรืออะไรแต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนห่างกันอะไรเงี้ยเออห่างกันมีเส้นบางๆอะไรที่ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้พูดกันเลยทำให้เกิดปัญหาเกิดความวิตกกังวลหรืออาจจะมีใครบางคนที่คิดมากวิตกกังวลไปเองนะคะสำหรับในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะพวกคุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ ต้องมีการหันหน้าเข้าหากันนะคะหันหน้ามาพูดกันพูดกันตรงๆนะคะอย่าเก็บเออคิดอะไรในใจไม่สบายใจอะไรในใจนะคะให้แบบว่าเปิดใจออกมาเลยเปิดใจคุยกันคุยกันด้วยเหตุและผลอะไรเงี้ยค่ะใจเย็นต่อกันให้มากนะคะและความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยนะคะจะเป็นไปได้ด้วยดีอะสำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณแม่หมอมีโอกาสนะคะที่จะพัฒนาไปได้ไกลนะเออมีการที่ที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะเพียงแต่ว่าพวกคุณนะต้อง ต้องต้องมีการคุยกันเยอะๆเออคุยกันเยอะๆหันหน้าเข้าหากันถ้าเกิดเออมีปัญหาหรือมีอะไรอย่างเงี้ยที่ที่รู้สึกว่ามันหนักหนาเราต้องช่วยกันนะคะช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันขจัดเรื่องราวต่างๆช่วยสิ่งช่วยปัดทำทำให้สิ่งต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นั้นนะคะหายไปเราต้องเชื่อมั่นในกันและกันนะคะเราก็ต้องช่วยกันช่วยกันให้ฝ่าฟันสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีแม่หมอจะขอยกตัวอย่างอย่างเช่นบางคนอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคทางด้านของครอบครัวอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างอาจจะมีครอบครัวของคนใดคนหนึ่งไม่ชอบเราหรือไม่ชอบเขาครอบครัวเราไม่ชอบเขาครอบครัวเขาไม่ชอบเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเรารู้ ว่าจุดไหนที่เป็นสาเหตุทำให้เป็นอุปสรรคของเราเราจะต้องช่วยกันฝ่าฟันไปนะคะอย่าทิ้งหรืออย่าปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งแก้หรือว่าเครียดหรือว่ากังวลอยู่แค่ฝ่ายเดียวนะคะความรักต้องมีการช่วยเหลือกันนะคะถึงจะเป็นถึงจะสามารถฝ่าฟันและทำให้อุปสรรคต่างๆนั่นนะคะผ่านพ้นไปได้และราบรื่นไปได้ในอนาคตค่ะซึ่งแม่หมอมองว่าคุณและเขามีความเป็นคู่กันและความรักอาจจะมีการเป็นไปได้ด้วยดีเพียงแต่คุณต้องพยายามกว่านี้ต้องช่วยกันมากกว่านี้นะคะแล้วจะมีโอกาสที่บทสรุปความสัมพันธ์จะเป็นไปได้ด้วยดีแฮปปี้และสมหวังค่ะประมาณนี้จ้า